แค่เด็กสาวหยิบบัตรสมาชิกออกมาตอนซื้อของก็ทำเอาพนักงานเก็บเงินพูดถึงกับขวัญหนีดีฝ่อเพียงเพราะเมื่อครู่เขาเผลอแสดงจิตสังหารออกมาต้องรู้ไว้ว่าผู้ที่ครอบครองบัตรสมาชิกใบนี้ล้วนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งและนี่ไม่ใช่บัตรสมาชิกธรรมดาทั้งโลกภูตผีมีเพียงใบเดียวเท่านั้นตอนนี้บัตรใบนี้กลับอยู่ในมือของมนุษย์พนักงานเก็บเงินภูตรีไปเชิญผู้จัดการมาต้อนรับหยุนเจินเยเว่เป็นการส่วนตัวแต่เมื่อผู้จัดการพูดเห็นฮันซูมีที่ตกใจจนทรุดลงกับพื้นรวมถึงยามาดาไอโกะที่แสดงสีหน้าหวาดกลัวในใจก็พลันเกิดสัญญาณเตือนภัยขึ้นมาขอโทษนะครับไม่ทราบว่าหลายท่านนี้เป็นเพื่อนของคุณหรือเปล่าครับดวงตาของผู้จัดการพูดเต็มไปด้วยจิตสังหารเหลือบมองพนักงานเก็บเงินพูดถ้าหากเดี๋ยวคุณผู้หญิงบอกว่าพนักงานเก็บเงินพูดดูหมิ่นเพื่อนของเธอเขาจะไม่ลังเลที่จะฉีกพนักงานเก็บเงินพูดเป็นชิ้นๆตรงนั้นเด็ดขาดส่วนพนักงานเก็บเงินพูดก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตายทันทีจึงมองไปทางหยุนเจินเยเว่ด้วยสายตาอ้อนวอนหยุนเจินเยเว่ไม่รู้ว่าทำไมคุณลุงคนนี้ถึงถามเช่นนั้นจึงส่ายหน้าปฏิเสธไม่ใช่ค่ะดีดีอย่างนั้นก็ดีแล้วหัวใจที่แขวนอยู่บนคอของผู้จัดการพูดก็ตกลงไปแล้วนึกถึงที่พนักงานเก็บเงินพูดบอกว่าเด็กสาวมนุษย์ตรงหน้าอยากจะทำงานแลกของเขาก็รีบเช็ดเหงื่อที่หน้าผากทันทีใครจะกล้าให้ภรรยาของท่านผู้นั้นมาทำงานกันนั่นไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรอกหรือท่ามกลางสายตาที่งุนงงของฮันซูมีและยามาดาไอโกะผู้จัดการพูดก็โค้งคำนับพูดจาอย่างนอบน้อมกล่าวว่าขอโทษที่ทำให้คุณตกใจนะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอโทษจากทางร้านของเราครั้งนี้ค่าใช้จ่ายของคุณทางเราไม่คิดเงินครับพอพูดจบทั้งร้านก็เงียบกริบไม่ไม่คิดเงินไม่เพียงแต่ฮันซูมีและยามาดาไอโกะที่เบิกตากว้างแม้แต่หยุนเจินเยเว่เองก็เผยแววประหลาดใจออกมาเช่นกันไม่นึกว่าทัศนคติการบริการของร้านนี้จะดีขนาดนี้อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นเมื่อเห็นฉากนี้ผู้ชมทั่วโลกในห้องไลฟ์ก็เดือดกันเป็นแถวนี่มันยังใช่ร้านค้าเงาภูตที่กินคนไม่คายกระดูกอยู่เหรอผู้จัดการพูดมาขอขมาด้วยตัวเองกล่าวคำขอโทษและยกเว้นค่าเงินภูตในบิลนี้ให้ซื้อของมาเต็มถุงแต่ไม่ต้องจ่ายเงินต่อให้เป็นโลกแห่งความจริงก็ยังมีร้านที่มีทัศนคติการบริการแบบนี้น้อยมากผู้ชมจากประเทศมังกรต่างก็มีสีหน้างุนงงต้องรู้ก่อนว่าระดับความแข็งแกร่งของผู้จากอ่อนไปแข็งแบ่งเป็นวิญญาณตกค้างวิญญาณเร่ร่อนวิญญาณอาฆาตผู้ใต้ผู้ชุดแดงดาวหายนะมหาวิบัติซึ่งยังแบ่งย่อยเป็นระดับต่ำกลางสูงและสูงสุดแต่ผู้ชมทุกคนรู้เพียงว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือมหาวิบัติระดับจักรพรรดิมีเพียงข้าเท่านั้นที่เคยไปถึงความแข็งแกร่งของผู้จัดการคนนี้มีบันทึกอยู่ในข้อมูลทั่วโลกมีข่าวลือว่าเขามีความแข็งแกร่งระดับผู้ชุดแดงขั้นต่ำนิสัยหยิ่งยโสมากและดูถูกมนุษย์อย่างยิ่งเคยใช้กำลังเพียงคนเดียวฆ่าผู้ทั้งหมดในร้านคู่แข่งที่มาแข่งขันด้วยตอนแรกที่เห็นพูดผู้จัดการมาพวกเขายังคิดว่าบัตรสมาชิกนั่นเป็นของปลอมพอถูกจับได้หยุนเจินเยเว่จะต้องถูกฆ่าแต่ตอนนี้ล่ะมันตรงกันข้ามกับที่ทุกคนจินตนาการไว้อย่างสิ้นเชิงทำไมกันฉันไม่เข้าใจหรือว่าหยุนเจินเยเว่มีความลับอะไรที่ไม่เคยบอกใครผู้จัดการพูดคนนี้เป็นถึงผู้ชุดแดงนะแถมยังไม่เคยชายตามองมนุษย์เลยหรือว่าเป็นเพราะบัตรสมาชิกใบนั้นแตกต่างจากความตื่นเต้นของผู้ชมประเทศมังกรผู้ชมจากเกาหลีใต้แทบจะกระอักเลือดด้วยความโกรธเมื่อครู่ฮันซูมีอ้อนวอนแทบตายแค่ส่วนลดนิดหน่อยก็ไม่ให้แต่ตอนนี้กลับประจบประแจงยกเว้นค่าใช้จ่ายให้เขาเฉยเลยลำเอียงกันเกินไปแล้วนะเขาเป็นใครกันทำไมถึงยกเว้นให้เขาไอ้สารเลวผู้จัดการคนนี้ ต้องมีปัญหาแน่ทำไมไม่ยกเว้นให้ซูมีของเราทำให้เราเสียเงินไปหลายร้อยล้านตอนนี้ฮันซูมีรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งตัวราวกับตกลงไปในถ้ำน้ำแข็งเธอคาดไม่ถึงเลยว่าของที่ตัวเองลำบากยากเย็นซื้อมา ยุนเจินเยเว่กลับได้มาโดยไม่ต้องเสียเงินผู้สักแดงเดียวในใจของเธอรู้สึกน้อยใจอย่างมากถ้าจะพูดถึงคนที่ตกใจจริงๆก็ต้องเป็นเธอสิเมื่อกี้โดนพนักงานเก็บเงินพูดขู่จนฉี่ราดเลยนะถ้าพูดแบบนี้เธอก็น่าจะได้รับการยกเว้นค่าใช้จ่ายเหมือนกันสิฮันซูมีมองยุนเจินเยเว่ด้วยความอิจฉาทำไมเธอถึงโชคดีขนาดนี้บังเอิญมาเจอพูดผู้จัดการไอ้โง่คนนี้ได้แถมยังไม่มีอะไรพิเศษเลยแม้แต่สามีพูดของนางก็ยังเป็นแค่ขยะต้องเป็นเพราะวันนี้ผู้จัดการพูดอารมณ์ดีอยากจะอบรมลูกน้องเลยจงใจทำแบบนี้ยุนเจินเยเว่รับบัตรสมาชิกที่ผู้จัดการพูดยื่นมาให้อย่างนอบน้อมและท่ามกลางสายตาตกตะลึงของเขาเธอก็ถือโอกาสโยนมันลงไปในถุงที่เต็มไปด้วยของที่ซื้อมายุนเจินเยลังเลอยู่ครู่หนึ่งไม่ได้ยอมรับการประจบประแจงของผู้จัดการพูดเธอไม่อยากติดหนี้บุญคุณใครยิ่งไปกว่านั้นการยกเว้นค่าใช้จ่ายนี้มันมาแบบงงๆช่างมันเถอะคุณแค่ลดราคาให้ฉันตามราคาสมาชิกก็พอแล้วค่าราคาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเงินจำนวนนี้ฉันจะทำงานเพื่อชดใช้ผู้จัดการผู้ได้ยินก็ตกตะลึงไม่คิดว่าจะถูกปฏิเสธแต่แล้วเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาความคิดที่น่ากลัวแวบเข้ามาในหัวอย่างไรเสียนางก็เป็นภรรยาของท่านผู้นั้นแค่เงินพูดไม่กี่สิบเหรียญคิดจะให้นางติดหนี้บุญคุณถ้าท่านผู้นั้นรู้เข้าเกรงว่าจะไม่ได้คิดว่าร้านค้าเงาผู้เจ้าเล่ห์เกินไปหรอกหรือพอคิดถึงความเป็นไปได้นี้เหงื่อเย็นก็ไหลซึมที่แผ่นหลังของผู้จัดการพูดเขามองไปทางหยุนเจินเยเว่ด้วยความรู้สึกขอบคุณรู้สึกเพียงว่าคนที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์คนนี้ช่างมีความคิดที่ลึกซึ้งยิ่งรู้สึกว่าเมื่อครู่ตนเองเย่อหยิ่งเกินไปภรรยาของท่านผู้นั้นจะเป็นคนธรรมดาได้อย่างไรตอนนี้ทัศนคติของผู้จัดการพูดยิ่งนอบน้อมมากขึ้นในเมื่อเป็นเช่นนี้พอดีว่าร้านค้าเงาพูดของเรามีงานบางอย่างที่ขาดคนทำอยู่ก็ทำตามที่คุณบอกแล้วกันนะครับพอพูดจบเขาก็บอกกับพนักงานเก็บเงินพูดข้างๆที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ว่ายังไม่ไปจัดหางานให้นางอีกจำไว้ต้องเป็นงานที่สมน้ำสมเนื้อกับราคาของพวกนี้ตอนที่พูดคำว่าสมน้ำสมเนื้อผู้จัดการพูดเน้นเสียงพนักงานเก็บเงินพูดก็เข้าใจความหมายทันทีแค่หางานง่ายๆให้ทำก็พอแล้วสินะเขาก็รู้สึกหนักใจเล็กน้อยทุกตำแหน่งในร้านค้าเงาพูดร่วมนีผู้รับผิดชอบอยู่แล้วปกติก็จัดการอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจะไปหางานจากที่ไหนมาให้เธอทำกันละทันใดนั้นพนักงานเก็บเงินพูดก็เห็นว่าบนชั้นวางของบางชั้นมีที่ว่างอยู่จึงเกิดความคิดขึ้นมาทันทีบอกว่างั้นคุณไปจัดของบนชั้นวางของเธอครับพอดีในสต็อกของร้านมีสินค้าบางอย่างที่ยังไม่ได้เอาออกมาวางจัดชั้นวางของเหรอยุนเจินเยเว่พยักหน้าแล้วเดินตามพนักงานเก็บเงินพูดไปยังคลังสินค้าของร้านแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไรพนักงานเก็บเงินพูดก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหาของที่ขาดบนชั้นวางออกมาแล้วยื่นให้กับเธอยุนเจินเยเว่กระพริบตาคุณเอาของพวกนี้ไปวางบนชั้นก็พอแล้วครับนี่คืองานของคุณพนักงานเก็บเงินพูดอธิบายตามที่พนักงานเก็บเงินพูดบอกยุนเจินเยเว่ก็นำสินค้าสิบกว่าชิ้นในอ้อมแขนไปวางบนชั้นวางของที่ตรงกันทั้งง่ายและรวดเร็วเวลาทำงานทั้งหมดไม่เกินสามนาที เมื่อเห็นว่ายังมีชั้นวางของบางส่วนที่ยังว่างอยู่ ยุนเจินเยเว่ก็คิดจะทำงานต่อ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะกลับไปที่คลังสินค้า ผู้จัดการผู้ที่อยู่ข้างๆก็รีบเตือนว่าพอแล้วครับพอแล้ว งานของคุณเสร็จแล้วถ้าทำต่อผมต้องจ่ายค่าล่วงเวลาให้คุณแล้วนะครับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ในดวงตาของหยุนเจินเยเว่ปรากฏแววงุนงง นี่มันง่ายกว่างานที่เธอทำในโลกแห่งความจริงเป็นร้อยเท่า แค่ขยับมือนิดหน่อยก็หักลบค่าของได้แล้วงั้นฉันไปได้หรือยังคะ หยุนเจินเยเว่ถามออกไปโดยไม่รู้ตัวแน่นอนครับ ยินดีต้อนรับในโอกาสหน้าครับผู้จัดการพูดกล่าวอย่างนอบน้อม ยุนเจินเยเว่เห็นดังนั้นก็ถือถุงใบใหญ่กลับไปอย่างมีความสุขไม่ได้สนใจฮันซูมี และยามาดาไอโกะที่อ้าปากค้างทั้งสองคนเดินออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปอย่างงงๆ และภาพนี้เมื่ออยู่ในสายตาของผู้ชมประเทศอื่นก็รู้สึกเพียงว่าพูด ผู้จัดการคนนี้บ้าไปแล้ว หรือไม่ก็สงสัยว่าตัวเองบ้าไปแล้วเมื่อไหร่กันที่ งานของผู้จะง่ายขนาดนี้ต้องรู้ไว้ว่าผู้ชอบขูดรีด ผู้เล่นเป็นพิเศษ เก้าเก้าหกศูนย์ศูนย์เจ็ด ชั่วโมงการทำงานในโลกแห่งความจริงเหล่านี้ เมื่อมาอยู่ในโลกของผู้ถือว่าเจ้าของที่เป็นผู้ใจบุญ มากแล้วนอกจากเวลานอนแล้วเวลาที่เหลือทั้งหมดของผู้เล่นจะต้อง standby รอคำสั่งแถมยังได้เงินพูดน้อยนิดอีกด้วยเหมือนกับหยุนเจินเยเว่ที่แค่ขยับนิ้วก็ได้ของมามากมายขนาดนี้ นี่ไม่สามารถใช้คำว่า ใจบุญมาบรรยายผู้จัดการพูดได้แล้ว ต่อให้สร้างอนุสาวรีย์ให้เขาก็ยังไม่เกินไปเลย แบบนี้ก็ได้เหรอฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมผู้จัดการพูดถึงดีกับเธอขนาดนี้นี่เรียกว่าทำงานเหรอ ต่างจากความตกตะลึงของผู้ชมประเทศอื่น ผู้ชมจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นน้อยต่างก็ตื่นเต้นเมื่อเห็น ว่างานของร้านนี้ง่ายขนาดนี้ แต่ค่าตอบแทนกลับสูงมาก ต่างก็เร่งให้ฮันซูมีและยามาดาไอโกะไปสมัครงานโอกาสดี เพื่อความรุ่งเรืองของจักรวรรดิคุณไอโกะรีบไปสมัครเถอะครับใช่แล้วหาเงินพูดให้ได้เยอะๆจะช่วยเพิ่มค่าความชอบของคู่แต่งงานได้อย่างแน่นอน ซูมีเร็วเข้าอย่าทำตัวโง่ๆอย่าให้คนอื่นชิงไปก่อน นี่ทำแป๊บเดียวก็ได้ของมูลค่า ห้าสิบห้า เงินพูดแล้วนะ ถ้าทำทั้งวันไม่ใช่ว่าจะได้เงินพูดเป็นร้อยเป็นพันเลยเหรอ ในไม่ช้าฮันซูมีและยามาดาไอโกะก็ตระหนักได้ว่าในเมื่อซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้มีงานที่ง่ายขนาดนี้ พวกเธอเองก็ทำได้นี่ ฮันซูมีไม่สนใจกางเกงที่เปียกชื้นของเธออีกต่อไป โซซัดโซเซลุกขึ้นยืนแล้วก็เป็นฝ่าย ถามผู้จัดการพูดว่าท่านคะยังมีงานอื่นอีกไหมคะฉันไม่ต้องการเงินเดือนเยอะขนาดนั้น แค่ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้ก็พอค่ะผู้จัดการพูดมองส่งหยุนเจินเยเว่จากไปบนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มประจบ ประแจงอยู่แต่พอหันกลับมาก็พบว่ายายหนูสกปรกนี่กล้ามาสมัครงาน ฐานะอะไร ระดับไหนกันถึงจะมาเทียบกับภรรยาของท่านผู้นั้น ได้เมื่อมองไปที่ข้อเท้า ของฮันซูมีที่มีของเหลวไหลซึมออกมา คิ้วของผู้จัดการพูดก็ขมวดมุ่น เมื่อเห็นว่าพื้นของร้านสกปรกอารมณ์ดีเมื่อครู่ก็หาย วับไปกับตาไม่มีอารมณ์จะสนใจเธอเลย ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนที่สุดคือต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับภรรยาของท่านผู้นั้นให้มากขึ้น ดูว่าเธอชอบอะไรแล้วก็เตรียมของไปส่งให้ ผู้จัดการผู้ใช้สายตาส่งสัญญาณให้พนักงานเก็บเงินผู้ที่อยู่ข้างๆเรื่องนี้ เธอจัดการและจัดการตามปกติ ของร้านก็แล้วกันพนักงานเก็บเงินพูด ได้ยินก็พยักหน้ารับคำอย่างนอบน้อม ในไม่ช้าผู้จัดการพูดก็กลับไปที่ห้องทำงาน ส่วนพนักงานเก็บเงิน พูดก็มองไปยังฮันซูมีที่ทั้งหวาดกลัวและแอบคาดหวังด้วยสายตารังเกียจยายหนูสกปรกนี่หาเรื่องเพิ่มงานให้เขาดีนักคอยดูเถอะว่าจะจัดการนางยังไงเมื่อคิดถึงตรงนี้ บนใบหน้าของพนักงานเก็บเงิน พูดก็ปรากฏรอยยิ้มที่อำมหิตขึ้นมาในไม่ช้ารอยยิ้มนั้นก็ถูกเขากดเก็บไว้พนักงานเก็บเงินพูดแซงทำเป็นอ่อนโยนแล้วพูดว่าพวกเธอก็อยากจะเอาของไปก่อนแล้วค่อยทำงานเหรอมีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอฮันซูมีตกตะลึงไปครู่หนึ่งได้ของเพิ่มเธอก็ต้องดีใจสิเธอไม่คิดเลยว่าคู่แต่งงานของตัวเองจะจนขนาดนี้แม้แต่กระดาษชำระสักม้วนก็ไม่มีไม่ต้องพูดถึงผ้าขนหนูหรือแปรงสีฟันเลยนี่ทำให้เธอที่รักความสะอาดมาตลอดต้องใช้ชีวิตอย่างอึดอัดมากเธอหันไปมองยามาดะที่กำลังตื่นเต้นเช่นกันไอโกแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในร้านก่อนใครกวาดกระดาษชำระที่เหลืออยู่ไม่มากจนเกลี้ยงหยิบสินค้ามามากมายจนเต็มตะกร้าสุดท้ายยังจงใจเลือกน้ำยากันยุงขวดหนึ่งมาใช้แทนน้ำหอมยามาดะไอโกเห็นดังนั้นก็ไปเลือกของมาบ้างยังไงสักค่าจ้างของร้านนี้ก็สูงพวกเธอหยิบของมากกว่าหยุนเจินเยเว่แค่เท่าตัวถ้าทำงานก็คงใช้เวลามากสุดแค่ชั่วโมงเดียวทั้งสองคนยังคงคำนวณในใจว่าร้านดีๆแบบนี้จะปล่อยให้ผู้เล่นประเทศอื่นรู้ไม่ได้เด็ดขาดทั้งสองคนสบตากันอย่างเงียบๆก็มองเห็นความปรารถนาอันลึกล้ำจากกันและกันเมื่อทั้งสองคนหอบของพรุงพรังกลับมาพนักงานเก็บเงินพูดก็ก้มหน้าคำนวณราคาสินค้าเหล่านี้ของเธอทั้งหมดราคารวมหนึ่งร้อยเก้าเงินพูดส่วนของเธอเก้าสิบเจ็ดเงินพูดพวกเธอต้องการทำงานเพื่อชดใช้ใช่ไหมพนักงานเก็บเงินพูดยิ้มแต่ตาไม่ยิ้มฮันซูมีได้ยินก็พูดอย่างใจกว้างว่าปัดเศษให้คุณแล้วกันถือว่าเป็นหนึ่งร้อยสิบเงินพูดแล้วกันตอนนี้ฉันทำงานได้หรือยังรีบจัดหางานให้ฉันหน่อยสิรีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอพนักงานเก็บเงินพูดเลียริมฝีปากที่แห้งผากของเขาได้เลยตามฉันมาเขาพาทั้งสองคนไปที่ประตูหลังร้านที่นี่เป็นที่ทิ้งขยะที่นี่มีขยะเป็นกองมากเนื้อเน่าถูกโยนทิ้งเกลื่อนกลาดข้างแอ่งน้ำเหม็นๆสองสามแห่งมีแมลงสาบกับหนูมากินน้ำงานของวันนี้คือทำความสะอาดที่นี่ให้เรียบร้อยฮันซูมีและยามาดาไอโกได้ยินก็หน้าเขียวทันทีไม่เคยคิดฝันเลยว่างานของพวกเธอคือการจัดการขยะเหล่านี้สำหรับสองคนที่เคยถูกยกย่องเป็นเทพธิดา โดยผู้ชายที่ตามจีบนับไม่ถ้วนในโลกแห่งความจริงไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือฝันร้ายไม่ใช่สิคะท่านไม่ใช่ว่าให้จัดชั้นวางของเรอคะฮันซูมีแข็งใจถามยามาดะไอโกก็รีบเสริมว่าแล้วที่บอกว่างานของวันนี้หมายความว่ายังไงคะพวกเราแค่ทำงานหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วไม่ใช่เหรอคะพูดพนักงานเก็บเงินได้ยินก็ซ่อนความเย็นชาในแววตาไว้ไม่อยู่ใครบอกว่างานคือจัดชั้นวางของทำงานหนึ่งชั่วโมงแรกของราคาร้อยเงินพูดพวกเธอสมองมีปัญหากันหรือเปล่าเงินเดือนฉันทั้งเดือนยังได้แค่สิบเงินพูดเองพูดพลางก็มองไปที่ทั้งสองคนด้วยสายตาละโมบและแฝงจิตสังหารถ้าวันนี้พวกเธอทำความสะอาดที่นี่ไม่เสร็จอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจแล้วกันจากการคำนวณของฉันหนึ่งร้อยเงินพูดบวกกับดอกเบี้ยพวกเธอต้องทำงานให้ร้านค้าเงาพูดเป็นเวลาสิบปีจำไว้ว่าต้องมาทุกเช้าไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไปลากพวกเธอมาจากที่พักด้วยตัวเองแล้วกันสามีของพวกเธอคงไม่อยากมีเรื่องกับร้านค้าเงาพูดหรอกนะคำพูดนี้เหมือนสายฟ้าฟาดกลางวันแสกๆของแค่นี้ต้องให้พวกเธอทำงานถึงสิบปีแถมยังเป็นงานที่เหนื่อยและสกปรกที่สุดอีกด้วยฮันซูมีมองกองขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งก็รู้สึกคลื่นไส้จนทนไม่ไหวอ้วกออกมาของในมือก็ถือไม่ไหว ปัง เสียงดังลั่นตกลงไปในคูน้ำเน่า ใบหน้าของเธอซีดเผือดในใจเต็มไปด้วยความ เสียใจน่าจะรู้แต่แรกแล้วว่าพูดไม่ได้พูดจาดีขนาดนั้นพนักงานเก็บเงิน พูดเห็นดังนั้นก็ไม่สนใจ แต่ปิดประตูหลังร้านทิ้งให้ทั้งสองคนที่ตา เมื่อลอยอยู่กับกองขยะตอนนี้ ผู้ชมจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นน้อยก็น่าเขียวเช่นกันให้เทพธิดาของพวกเขาไปเป็นคนทำความสะอาด แถมยังต้องทำถึงสิบปีล้อกันเล่นหรือไง ทั้งสองประเทศต่างคาดเดาว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการ ของข้าเป็นข้าที่เติมเงินเข้าไปก่อนเพื่อจงใจทำให้พวกนางสับสน จึงทำให้ฮันซูมีทั้งสองคนต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้ แต่ผู้ชมจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นน้อยก็ยังรู้สึกไม่พอใจในใจและเกิดความอิจฉา อย่างสุดซึ้งต่อหยุนเจินเยเว่ทำไมพูดอย่างข้าต้องร่วมมือกับหยุนเจินเยเว่เพื่อหลอก คนด้วยข้าชอบนางขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อระบายความโกรธและความไม่พอใจในใจ พวกเขาจึงทำได้เพียงใส่ร้ายข้าอย่างต่อเนื่อง พูดขยะที่อยู่ชั้นสามจะทำเรื่องแบบนี้ ได้ก็สุดความสามารถแล้วคอยดูเถอะ อีกไม่นานเขาก็จะโดนลงโทษวันที่ต้องเลือกดันเจี้ยนก็คือวันตายของเขา ไม่นานนัก หยุนเจิน เยเว่ก็ถือของกลับมาถึงบ้าน และเมื่อเธอก้าวเข้าประตูบ้าน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากระบบจับคู่สมรสติ้งคุณทำภารกิจสำเร็จแล้ว เนื่องจากคุณทำภารกิจจับคู่สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลยาปราณหยินหนึ่งเม็ดการมอบให้คู่แต่งงานจะช่วยเพิ่มค่าความชอบ เมื่อค่าความชอบเต็มจะปลดล็อกดันเจี้ยนของคู่แต่งงานยังมีรางวัลอีกเหรอบนใบหน้าที่บริสุทธิ์และงดงามของหยุนเจินเยเว่ปรากฏรอยยิ้มยินดี เมื่อเธอจัดวางของทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ถึงได้เห็นว่าข้ายังคงนั่งเล่นเกมอยู่บนโซฟา หยุนเจิน เยเว่หยิบบัตรสมาชิกออกจากถุงแล้ว ยื่นให้ข้าพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า กล่าวว่าขอบคุณข้าสามีของฉันซื้อกลับมาแล้วอืมเหนื่อยหน่อยนะข้าหันไปรับบัตรสมาชิก แล้วก็ถือโอกาส ยัดไว้ใต้โต๊ะบัตรใบนี้เป็นของที่ลูกน้องเก่าคนหนึ่งของข้าส่งมาข้าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ทั้งโลกภูตผีมีผู้ที่อยากจะเอาใจข้ามากมายดังขนวัวถ้าคิดจะรับของขวัญบ้านคงเต็มไปด้วยของล้ำข้าหายากนานาชนิดไม่มีใครทำให้เธอลำบากใช่ไหมข้านึกขึ้นได้ จึงเอ่ยถามไปไม่มีค่ะ ยุนเจินเยเว่สายหน้าเธอมีความประทับใจที่ดีต่อร้านค้าเงาพูดคุณลุงผู้จัดการร้าน ใจดีกับฉันมากเลยข้าดูสิคะฉันทำงานแป๊บเดียวก็ได้ของกลับมาตั้งเยอะแน่ยุนเจินเยเว่พูดอย่างภาคภูมิใจเก่งจริง ๆ บนใบหน้าของข้าก็ปรากฏรอยยิ้ม ขึ้นมาเช่นกันแล้วลูบหัวเธออย่างอ่อนโยน สามีข้าฉันยังได้รับรางวัลพิเศษ มาด้วยนะคะคุณจะเอาไหมหยุนเจินเยเว่เสนอขึ้น มาเอง นางหยิบยาปราณหยินที่ได้รางวัลจากระบบออกมาให้ข้าข้าเหลือบมองยาปราณหยินนี้สำหรับภูตที่ต่ำกว่าระดับภูตชุดแดงแล้วช่วยเพิ่มพลังได้มาก ถ้ามอบให้คู่แต่งงานก็จะเพิ่มค่าความชอบได้จริง ๆ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองระบบจับคู่ สมรสนี้จะสุ่มภารกิจให้ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือซักผ้าทำอาหารเมื่อทำสำเร็จก็จะได้รับรางวัลพิเศษ ผู้เล่นนำไปมอบให้ภูตคู่ของตนเพื่อเพิ่มค่าความชอบ ภูตก็จะให้ของขวัญของตัวเองตอบแทนแก่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต่างแลกของขวัญกันถือเป็นวัฏจักรที่ดีเลยทีเดียวข้าก็ว่าอยู่ว่าแค่ให้มนุษย์กับภูตอยู่ด้วยกันเฉยๆทั้งชาติไม่ต้องทำอะไรเลยแล้ว จะเพิ่มค่าความชอบได้มันยากเกินไปที่แท้ ระบบจับคู่สมรสก็มีตัวช่วยจีบมาให้ด้วย แต่รางวัลพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าหยุนเจินเยเว่จึงเก็บมันไว้ในลิ้นชักทันใดนั้นเธอ ก็นึกถึงคำแจ้งเตือนของระบบจับคู่สมรส หยุนเจินเยเว่ยังไม่ค่อยรู้จักดันเจี้ยนของข้าเท่าไหร่ นี่จริงสิคะสามีดันเจี้ยนของคุณคืออะไรเหรอคะระดับอะไรเหรอบอกฉันได้ไหมคะ